สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเก็บอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเก็บเอ่อลูก ลิงง่อนนะคะ ลิงง่อนนะคะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อน ดูนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้จะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันแดดนะคะเพื่อนจะมองไม่เห็นนะคะ
ใหญ่เด้อหน่วยนี่อืม
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็จะเวียนหัวหน่อยนะคะ เวียนหัวหน่อยนะคะเพื่อนเดี๋ยวนี้ก็จะพาเพื่อนๆเก็บอีกนะคะดกมากเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ตักแบบ รวดเร็วนะคะตักแบบ มาราธอนเลยนะคะเพื่อน โอ้โหอันนี้ดกมากเลยนะคะอันนี้จะดกมากเลยนะคะพุ่มนี้ พุ่มนี้ดกมากๆเลย
ไล่สดนี่จังได
เห็นไหมคะดกมากเลยนะคะ อันนี้ก็ ตักแบบ เพิ่งมาเห็นสวยๆตรงตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าถ้าเราจะกลับบ้านนี่มันก็จะเจอแต่ที่พุ่มสวยๆนะคะเพื่อน ทีนี้ก็ทำทำคว่ำไป เก็บไปก็ทำคว่ำไปด้วยนะคะเพื่อน
เฮ็ดจั่งใดจั่งให้มันขวำอือ หึ
ทำคว่ำไปเยอะเลย
อืม
แล้วก็ทำ ทำหน้ากล้องแตกอีกต่างหากนะคะเพื่อนๆเพราะว่า
มื้อเนี่ย
จะ
โอ
หน้ากล้อ้งกระจกแตกนะคะเพื่อน กระจกกล้องแตกนะคะ
มันคุ้มค่าแล้วค่ะ
ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลยนะคะไม่คุ้มจริงๆ เพราะนี้จะเก็บไม่สวยนะคะแต่ว่าเพื่อนนี้เขาจะเก็บสวยงามมากนะคะ
อืมให้มันสุก
ดูนะคะเพื่อนนี่ก็จะเก็บอันนี้เก็บไม่สวยนะคะเก็บขยะทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน เก็บไม่สวยนะคะ มือสมัครเล่นนะ <laughs> เก็บไม่สวยเลย ถ้าทำความสะอาดก็คงจะใช้เวลานานนะคะของยานิดนะ แล้วก็เก็บลูกที่ไม่สุกด้วยนะคะ อีกคนเพื่อนยานิดเขาจะเลือกแต่ลูกสวยๆนะคะเพื่อนลูกใหญ่ๆ เขามืออาชีพนะจ๊ะ เขาจะเก็บมั่วเลย เอาปริมาณนะคะแล้วก็ ต้องมานั่งคัดเลือกอีกทีหลังนะคะเพื่อนก็ทั้งขยะทั้งอันไม่สุกนะคะ เต็มเลย มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ นี่ที่มองไม่ไม่ไม่เห็นกล้องเพราะว่ามัน แสงแดดนะคะเพื่อนๆมันย้อนแสงนะคะ ย้อนกับแสงอาทิตย์นะคะเราก็เลยมองไม่เห็นนะคะ จะมองไม่เห็นนะคะเพื่อน ดูผลงานของพวกเรานะคะ ของยายนิดนะคะยายนิดก็จะได้สองกระสอบแล้วก็อีก หนึ่งถังนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มาดูผลงานนะคะ คราวเบอรี่เออไม่ใช่ลิงง่อนนะคะ เอ่อคลันเบอรี่นะคะเรียกคลันไม่ใช่คราวนะคะ ยังอีกสองถังนะคะยังไม่ได้เอาลงมานะคะเพื่อน อยู่ในป่านะคะ นี่ก็เอาลงมาก่อนเดี๋ยวก็จะมีรถมารับแล้วนะคะเพื่อน ลิงง่อนนะคะ ผลงานของวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆนะคะเพื่อน ก็มันเยอะมากนะคะเยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ดูนะคะใส่กระสอบนะคะเพราะว่าไม่มีที่ใส่แล้วนะคะ เต็มแล้วนะคะเพื่อนเต็มเต็ม เต็มแล้ว ก็ ก็จะสวยงามมากนะ เห็นไหมคะ แดงเต็มจอเลย แดงมากๆ นี่คือลิงง่อนนะคะลิงง่อนนะคะมาเก็บลิงง่อนกัน ก็จะให้ชมบรรยากาศนะคะรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆวันนี้ก็คือ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยนะคะเพื่อน ลมพัดตลอดเลยนะคะ อันนั้นคือที่ทำความสะอาดนะคะที่เห็นเป็นสีแดงๆนะคะ นี่เรายังไม่ได้ทำนะคะเพื่อนคือยังไม่ได้ทำนะคะ ชมแล้วชมอีกชมแล้วชมอีกมันเป็นผลงานนะคะ เท่านี้เราก็คิดว่าเราได้เยอะนะคะเพื่อนสำหรับพวกเรานะคะคิดว่าได้เยอะนะคะสำหรับเยนิดนะคะ เพราะว่าเหนื่อยนะคะเก็บ เก็บนี้มาเหนื่อย แต่ก็สนุกนะคะเพื่อนๆก็ทำไมเยนิดถึงชอบเข้าป่านะคะที่ชอบเข้าป่าเพราะว่าระยะเวลาฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนมันมีน้อยนะคะเพื่อนๆมันมีสั้นๆนะคะเพื่อนถ้าเข้าป่าแล้วเราก็อยากจะทำคลิปโน่นคลิปนี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้อยู่แต่ในบ้านนะคะเข้าป่าไม่ได้แล้วไง ก็เลยจะต้อง เอ่อเข้าป่านะคะมันจะเป็นคลิปหาเห็ดมั่งอะไรเก็บผลไม้อะไรก็ว่าไปนะคะเพื่อนๆผลไม้ก็สำหรับบลูเบอรี่นะคะบลูเบอรี่ปีนี้ยังนิดไม่ได้นะคะ ได้อยู่ห้าประมาณห้ากิโลได้นะคะปีนี้นะคะ ลูกสีดำนะคะอันนี้คือลูกสีแดงนะคะลูกสีแดงนี่ก็คือเอ่อเขาจะไปทำแยมทำน้ำน้ำดื่มนะคะเพื่อนทำน้ำดื่มด้วยนะคะ มันก็จะมีรสฝาดเอ่อฝาดฝาดเปรี้ยวๆหวานหวานอมหวานนะคะเพื่อน รสชาตินะคะคือจะ คือจะไม่หวานนะคะเพื่อนอันนี้จะไม่หวานนะคะเพื่อน จะฝาดฝาดหน่อยๆนะคะฝาดฝาดเปรี้ยวๆนะคะ ดูนะคะ ลูกๆเนาะ ก็ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ก็ กลับวนเวียนไปมาอยู่แถวๆนี้แหละนะคะ อากาศก็จะดีมากๆเลยอากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็เลย มาถ่ายให้ดูผลงานของวันนี้นะคะว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆก็จะได้อยู่ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆสามลังแล้วก็สองสองกระสอบแล้วก็อีกสามถังนะคะสองถังอยู่ในป่ายังไม่ได้เอาลงมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายนิดจะกลับไปแบกนะคะเอ่อยิ่งถึกยิ่งทนนะคะยายนิดก็เป็นคนถึกคนทนนะคะเพื่อนๆเอ่อ ถึกทนจริงๆเลย แต่เราชอบนะคะเราทำอะไรถ้าเราไม่ชอบเราก็จะไม่ทำนะคะเพื่อนๆนี่คือความชอบนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ